สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ดิฉันจะขอ นำเสนอแนะนำเกี่ยวกับคติชีวิตในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับความสุขของคนเรานะคะ คนเราทุกๆคนนะคะ ในแต่ละวันต้อง ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะ สิ้นลมหายใจเมื่อไหร่นะคะ ชีวิตของคนเราสั้นนักนะคะ อีกไม่นานก็เราก็พลัดพรากจากกัน เราก็ทำดีต่อกันซึ่งกันและกันนะคะ ความสุขอยู่ไม่ไกลค่ะ คุณต้อง ปฏิบัติเองทำเองนะคะ แล้วก็การให้ความสุขแก่คนอื่นนะคะ เราก็จะได้ความสุขกลับมาที่ใจของเรานะคะ ค่ะ ความสุขมีหลายอย่างนะคะ ก็คือ เรา ฝึกการให้นะคะ การเป็นผู้ให้เราก็จะมีความสุขจากที่เกิดจากใจของเรานะคะ แล้วก็การที่เรา ให้อภัยคนอื่นก็จะทำให้เรามีความสุขได้ด้วยค่ะ แล้วก็ในการใช้ชีวิตทุกๆวันนะคะ จงใช้ชีวิตให้มีความสุข มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ มองให้เป็น ในแง่บวก ฝึกจิตของเราให้เป็นในแง่บวก คิดดีนะคะ แล้วก็พูดดี แล้วก็การกระทำของเราก็ดีด้วยนะคะ รับรองได้ว่า คุณจะมีความสุขนะคะ แล้ว คนรอบข้างของคุณก็จะมีความสุขไปด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับความสุขเท่านี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าจะขอแนะนำใหม่ ดิฉันขอ อวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความโชคดี เจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีนะคะ โชคดีค่ะ